ของพ่อได้80แล้วนะแม่ได้ไหม
ตะแกะนี่72ตะแกะก็ มันแก่กว่ากันเจ็ด
ยังไม่มีใครได้เงินเดือน800สักคนเลยทั้งนั้น วันนี้ก็ไปลุยก่อนนะเนาะ เออ เอา
ตาไปก่อนก็ได้
โอ้หลายแล้วหมดหลายหมื่นพ่อ ให้มันผ่านกฐินกันแล้วพ่อเนาะ
แล้วก็ทำไปก็
ปะละโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถยัตถุปปัชชติติสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อธุรกิจและหน้าที่การงานสุขภาพของคุณโยมแม่และครอบครัวขอให้ดับมอดไปเป็นเถ้าถ่าน สิ่งใดที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงธุรกิจเจริญก้าวหน้าการค้าการขายดีพืชไร่พืชสวนเจริญงอกงามดีขายแล้วได้ราคาดีขอให้รุดโชติช่วงดุจเปลวไฟร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุแข็งแรงแข็งแรงเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะแม่เนาะ พ่อก็อีกนานนะพ่อเนาะที่